มาปรุงความรู้ให้กับคอมเมนต์นี้กันดีกว่าครับ ถ้าหากว่าถามอัลลอฮ์ให้อภัยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็แล้วแต่พระองค์เลยนะ แต่ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราไว้นะ การฆ่าคนเนี่ยถือเป็นบาปใหญ่ ไม่ต้องถึงกับพ่อกับแม่ แค่เป็นคนธรรมดาคนปกติ ถ้าเราไปฆ่าเขา อาธรรมต่อเขา ฆ่าคนหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับฆ่าคนทั้งโลก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยกให้สิ่งนี้เป็นบาปใหญ่เลยแหละครับ ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถพูดได้ว่าอัลลอฮ์จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย แต่หลักๆ แล้วตามหลักคำสอนเนี่ยสิ่งนี้ถือเป็นบาปใหญ่ เป็นบาปที่พระเจ้าจะไม่ให้อภัยครับ และในส่วนที่บอกว่าไม่ได้ใช้ยาด้วยซ้ำ ถ้าตามเนื้อหาของข่าวนะครับ มันมีการใช้ยานะ ต่อมาที่ถามว่าศาสนาเนี่ยสอนให้เคารพแค่อัลลอฮ์อย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่เลยครับ ถ้าหากว่าพูดถึงการเคารพนะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้แค่ให้มุสลิมเนี่ยเคารพแต่อัลลอฮ์อย่างเดียวนะ เราจะต้องทำการแยกก่อนระหว่างเคารพกับกราบไหว้ กราบไหว้เนี่ยแน่นอนว่าเฉพาะแค่อัลลอฮ์องค์เดียว ส่วนการเคารพเนี่ยเราสามารถเคารพพ่อได้ เคารพแม่ได้ ปู่ได้ ญาติได้ ตาได้ ยายได้ พี่น้องได้ หรือแม้แต่เพื่อนฝูงด้วยกัน หรือใครก็ตามที่มีบุญคุณต่อเรา เราสามารถที่จะเคารพเขาได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพูดถึงการเคารพ อัลลอฮ์ไม่ได้ให้เคารพแค่พระองค์อย่างเดียวนะครับ